เฮ้ย หวัดดีหวัดดี Paiboon มันโทรมาจ้อๆเมื่อเช้าบอกเขาจะให้มาบ้านกู กูก็โทรหามึงแล้วมึงไม่รับสาย
น่
กูไม่ได้โทรไลน์นะ กูไม่ได้โทรไลน์
โอ้โห
ใช่ไหม
เยอะแยะ
ไม่เดี๋ยวจะว่าไม่ชวนเดี๋ยวจะว่าไม่ชวน กูโทรไปแล้วมึงไม่รับสาย โอเค
มันไปแล้วตอน
แล้ว โอเค
ไม่รังสีซ้อม
คือต่าง
นะ
<laughs> ต่างคนต่าง
ละฮะ
เขาบอกจ้อๆกันกูไม่ได้เตรียมตัวเลยเนี่ยไปซื้อหาขับรถไปซื้อแนวกินมาให้เขาเนี่ย
รังสี รังสีเขา ฝึกนะ รับเพื่อนแอร์อเมริกา
เพราะมันไม่ได้บอกล่วงหน้าไง
นะ
ไม่ได้บอกเมื่อวานบอกเมื่อเช้าเลย
ก็เลยว่าโอเคต่อไปนี้สถานที่ตรงนี้สุดยอดเลยนะดูดิ
คุยบ่
สวนโอ้โห
คุยกับเสียปุ๊กไง
ถนนสองด้านเลยไว้ตรงนี้ นี่ต้นมะม่วงครับใต้ต้นมะม่วงที่เย็นสบาย
สบายดีครับทำไมเป็นอย่างนี้
จักแล้วของรถ ของมัน ให้ทำให้มันหน่อย
อ่า
วิดีโอคอลให้มันหน่อย
มันบังมันบัง โอเคครับโอเค
เอาดู
ชวนแล้วนะมาไม่ได้คราวต่อไปนะเตรียมตัวดีๆ
เดี๋ยวไปหาน้ำจิ้มก่อนเด้อ